มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยย่ำยางบ่บัดนี้ เป็นยังไงพี่น้องสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสุผู้สุคน ลูกอีสานบ้านหน้ามาแล้วจ้า โอ้ยมื้อนี้ประเทศออสเตรียพี่น้องมีลมมีแดด เงือดไหลายมันสิแดดซื่อๆกับบ่แดดซื่อๆมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องตามบักหุ่งข้าวปุ้น ไก่ต้มน้ำปลานึ่งน่อง ต้มซองน่องนะเอามากินน่องนึง มันเอามาเอามาไว้นี่ก็กินบ่เบิดน่องเดียวก็กินบ่เบิดพี่น้อง มาจ้ากล้องเขาคู่ใจไม่หน่อย ตามบักหุ่งพี่น้อง ก็มีผักบุ้ง ไปร้านเวียดนามมาพี่น้อง ร้านเวียดนามร้านคนจีนมากวันนี้ ได้บักฮุงมาบักฮุงหยังติบักฮุงอัน บักฮุงอีหยังวะ บักฮุงฮอลแลนด์ มันเป็นบักฮุงไทยแต่บักฮุงฮอลแลนด์พี่น้อง บ่รู้แซ่บคือกันนั่นล่ะมาพี่น้อง เพื่อนๆสุปูสุคนมากินตำฮุงน้ำกัน ตำซั่วตำซั่วบักฮุงตำซั่วข้าวปุ้น ตำมั่วๆนิ่มๆเนี่ยพี่น้องมา อืม จบ ผักบุ้งใหม่ๆไปซื้อร้านเวียดนามมาพี่น้อง มื้อนี้มีอันบุญปากได้กินพี่น้องเอ้ย อืม อืม บ่รู้ว่ากระเจ้ามาจะใส่พี่น้อง ปลูกอยู่นี่ละไม่ได้ถามร้านค่ะ อืม เสียหิวพี่น้อง ไปกินตำหุ่งสองเดือนบ่หรือเดือนกว่า มันบ่มีเครื่องบินมา จักกระเจ้ามาจะใส่บักหุ่งก็ได้ มีตัวงอก ตำซั่วพี่น้อง โอ้ เด้อจ้าเด้อ ลม ลมแห้ง ไก่ต้มน้ำปลา ไก่บีอู อืมแซ่บ โอ้ได้กินไม่แห้งเลยพี่น้องเอ้ยได้กินของบ้านเฮาได้ไม่แห้งหลาย ได้กินมักพริกเกลือ น้ำปลา ฟักบุ้ง ร้านเวียดนาม ซื้อมาสองกำมักย่างไง ที่เหลือน่ะไม่น้อยจะมาอันผัดใส่ แคบหมู ผัดก็ยังผัดอืม คะน้าหมูกรอบพี่น้องแซ่บเด้อ อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมของ เป็ดซ้ายเป็ดขวา งานบ่เฮ็ด หาแตะกองกิน ผักบุ้งแม่น้อยซื้อมาสองกำ เอามาแช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้ะ แช่น้ำเกลือสองซุอัน สิบนาทียี่สิบนาทีล้างออกดีๆ อืม จับนั่ง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งหน่อยมันแซ่บตัวบัดนี้ ผักบุ้งมันห้อมเอามาปลูกอึ้งนะดินมันคนละดิน พี่ทำเก็บผักสะระแหน่อยู่สวนไม่กินกับ ผักสะระแหน่ไม่น้อยงามงาม ซัดขึ้นซัดขึ้นฝนตกสองเทีย ปุ่มสีงามมันก็งามเอางามเอา ถั่วงอกกะหวาน กรอบดีดีพี่น้องแช่เกลือให้กรอบผัก กรอบดีครับ อืม อืม ต้มน้ำปลาต้มไหมไหมไม่ได้ต้มเอง ใส่กระเทียมสามหัว เกลือ ซีอิ๊วขาว อันเอียงล่ะ ขิง น้อยๆขิงพ่อไม่ปูนะ ให้มันหอม น้ำต้มไก่เฮ็ดน้ำซุปบัด นัว แซ่บเลยพี่น้อง ซอสซุปเลยไม่สิดิดเข้าตา แซ่บ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเผ็ดพี่น้อง ไป ถั่วงอกกระหวาน เผ็ดคักเป็นไงพี่น้องเอ้ย นี่นะ ตำหุ่งกับกรอบดี จะไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่น่าจะกินตัว ไปแล้วจ้ะพี่น้องเพชรไปกินน้ำพร้อม ขอบอกขอบใจทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อที่เขามารับซุ่มรับมือเมหน่อยได้อจ้ะเด้อฮักกันแพ่งกันวัติจ้าบ๊ายบาย